ในวิชาระดับ ในระดับ ชาตินะครับ ก็จะมีวิชากฎแห่งกรรมนะครับ แล้วของคุณครูก็จะมีศาสตร์และศิลป์แห่งความเป็นครูด้วยนะครับ ก็ ในส่วนของวิชากฎแห่งกรรมนะครับ ก็มีเล่มประถมกับเล่มมัธยมนะครับ ก็อาจารย์เอาเทคนิคนะครับ ในการอ่านกฎแห่งกรรมนะครับสำคัญคือตรงหัวข้อสำคัญนะครับ ตรงอักษรตัวเน้นต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญครับ ต้องดูสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าท่านทำหนังสือมาเพื่อ ใช้ในการสอบจริงๆครับ ท่านก็มีการทำไฮไลท์ต่างๆครับ ตัวนั้นก็จะช่วยให้เราจดจำได้ง่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือด้วยความเป็นกฎแห่งกรรมครับเป็นกฎของเหตุและผลนะครับ ให้เราเจอข้อสอบก็ลองพิจารณาไตร่ตรองกัน ด้วยหลักเหตุผลเนี่ยแหละครับ แล้วก็สำหรับชั้นอื่นๆนะครับ ที่ใช้เล่มมัธยมนะครับ ก็ให้จำกรณีศึกษาที่นำมาอ้างถึงในเล่มด้วย เพราะว่า ข้อสอบแนวนี้จะมีค่อนข้างบ่อยครับ คืออยู่ๆก็ยกชื่อเรื่องมาครับ แล้วก็ เรื่องนี้สอนว่าอะไรหรือแบบถามเนื้อหาเลยครับ โดยที่ถ้าเราไม่เคยอ่านเขาไม่ได้มีเนื้อเรื่องมาให้เราอ่านนะครับ เราต้องอ่านไปก่อนเองนะครับ หรือบางเรื่องครับ อย่างกฎแห่งกรรมเนี่ย มัทธกุณดลีครับ ท่านจัดเป็นอาสันกรรม คือกรรมใกล้ตาย คือมัทธกุณดลีเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับตอนใกล้จะตายได้เจอกับพระพุทธเจ้า ยังไม่เห็นตัวนะครับ แค่เปล่งแสงครับ แค่เห็นแวบ แล้วก็ตายครับ ไปเป็นเทวดา ส่วนเทพบุตรกบเนี่ยกบได้ฟังธรรมก่อนตายอีกเหมือนกันครับ ฟังอยู่ มีคนเลี้ยงโคครับ เอาไม้ประตักเนาะแทงเข้าไป กลางหัวก็ดีแบบจะยืนเป็นไม้เท้านี่ครับ ปักเข้าไปปุ๊บกบตายไปเกิดเป็นเทวดาอีกเหมือนกัน สองคนเนี้ยทำกรรมดีก่อนตายพอๆกันเลยครับ แต่ว่าเรื่องเทพบุตรกบท่านจัดเป็นกตัตตากรรมเนี่ยคือ concept เรื่องเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์เองเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยครับ แต่ในหนังสือท่านจัดไว้แบบนี้เพราะตรงนี้เราต้องจดจำไว้สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็แนะนำครับว่า วันก่อนที่เราจะไปสอบครับ ให้เราลองอ่านบทที่1ของเล่มมัธยมครับ หรือถ้าน้องน้องประถมรู้สึกแบบโอ้ผมอ่านของผมก็จะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับ แต่แนะนำว่าด้วยความที่เล่มมัธยมครับ เป็นเหมือนตรงบทที่1ครับ มันเหมือนการสรุปภาพรวมของวิชากฎแห่งกรรมเล่มประถมไว้ครับ ฉะนั้นถ้าใครอยากจะอ่านเล่มกฎแห่งกรรมของประถมแบบสั้นๆ ภายใน10หน้าจบอะไรเนี่ยก็อ่านบทที่1ของมัธยมนี่แหละ ก็จะได้ตัว concept ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็แนะนำไว้ถ้าพอสะดวกนะครับ อยากให้วันก่อนสอบนี่แหละ อยากดูเนื้อหาโดยภาพรวมกฎแห่งกรรมเนี่ย อ่านบทที่1ของเล่มมัธยมเนี่ยแหละครับ มาสู่ตัวคำถามแล้วครับ ตัวคำถามนี้เนี่ย เป็น4ช้อยนะครับก็จะเป็นของชั้นประถมนะครับ เป็นคำถามที่ทีมออกข้อสอบส่งมาให้กับพระอาจารย์นะครับเพราะหมายความว่าแนวข้อสอบก็จะเป็นไปในทิศทางประมาณนี้นะครับ ข้อใดกล่าวถึงกฎแห่งกรรมไม่ถูกต้องครับไม่ถูกต้อง กถ้าใจใสก่อนตายได้ไปสวรรค์ ขอถ้าใจหมองก่อนตายได้ไปอบาย คอใจใสขึ้นอยู่กับบุญที่สั่งสมไว้นะงอทำแต่อกุศลกรรมบุญก็เกิดได้ ข้อนี้ตอบข้ออะไรดีครับไม่ถูกต้องเนี่ย ก็ตอบข้อ งองูเนาะเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ ถ้าเราใช้หลักเหตุและผลใช่ไหมครับโอ้ทำแต่อกุศลแล้วบุญจะเกิดได้ไงเนี่ยมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วครับ ถ้าใจใสก่อนตายก็ไปสวรรค์นะ ใจหมองก็ไปอบายนะครับ ใจใสก็ขึ้นกับบุญใช่ไหมครับ ก็เอามาจากพุทธพจน์บทนี้แหละครับ เนาะเมื่อจิตเศร้าหมองทุคติเป็นที่ไปเนี่ยใจหมองก็ไปอบายนะครับ ถ้าจิตไม่เศร้าหมองจิตผ่องใสก็ไปสุคติครับไปสวรรค์นะครับ ข้อนี้เลยตอบข้องงูนะครับ
ฟ้าสองใบอ่ะ
ข้อ2 ครับถามว่ากรรมชนิดใดเปรียบได้กับมารดาผู้ให้กำเนิดบุตรครับ
ใบ
กตัตตากรรมชนกกรรมอุปีฬกกรรมอาสันกรรมลองเดากันมาได้นะครับกขคงอพิมพ์กันมาช่องแชทได้นะครับ มารดาผู้ให้กำเนิดครับ ชนกกรรมเนาะข้อขอไข่นะครับนะกรรมนำมาเกิดเนาะนะครับ ในข้อนี้หยิบมาเพื่อให้เราได้ทบทวนครับว่ากรรมเนี่ยกฎแห่งกรรมมี12ข้อนะครับแบ่งเป็น3หมวด3ประเภทเนาะ ประเภทละ4ข้อ ชนกกรรมเนี่ยครับกรรมนำไปเกิด กรรมดีนำไปเกิดหรือกรรมชั่วนำไปเกิดเนี่ยแหละ แล้วก็มีอุปถัมภกกรรม กรรมสนับสนุนนะครับนะอุปีฬกกรรมเป็นกรรมบีบคั้นนะครับ แล้วก็อุปฆาตกรรมกรรมตัดรอนนะครับนะ นี่ก็เป็นการกรรมที่ให้ผลตามหน้าที่นะครับนี่ชนกกรรมคือกรรมที่พาไปเกิดเนาะก็เลยอุปมาเปรียบเหมือน มารดาผู้ให้กำเนิดนะครับ ข้อใดเป็นเหตุที่ทำให้เกิดเป็นผู้มีอำนาจวาสนาครับ ทำงานไม่มีโทษสงเคราะห์ญาติ มีมุทิตาจิตไม่อิจฉาริษยา ไม่เบียดเบียนทรมานสัตว์ข้อนี้ตอบข้ออะไรดีครับ ข้อนี้ช้อย4ตัวเนี่ยเป็นของน้องประถมนะครับ ข้อนี้เฉลยเป็นข้อ คอควายนะครับแต่พระอาจารย์ใส่ดอกจันไว้ มีอยู่ในตัวเฉลยนี้แต่ว่าอะไรครับ แต่ว่า ตัวที่เอามาเฉลยกับพวกเราเนี่ยเป็นเล่มมัธยมครับ <laughs> คือในเล่มประถมเนี่ยไม่ได้มีบอกไว้ตรงๆนะครับถ้าน้องๆอ่านแต่เล่มประถมเนี่ยอาจจะต้องนั่งวิเคราะห์หน่อยมีอำนาจวาสนาเหรออ๋อ ก็ไม่อิจฉาริษยาเขาเนาะเลยมีอำนาจมันก็ฟังแล้วค่อนข้างจะ ไต่ตองได้อยู่แต่ถ้าเราไปเปิดในเล่มมัธยมนี่ท่านบอกไว้ชัดเจนเลยครับ ถ้ามีใจริษยาจะมีอำนาจน้อย ถ้าไม่มีใจริษยาจะมีอำนาจมากนะครับจะมีอำนาจมีวาสนาฉะนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่พระอาจารย์ก็แนะนำครับ ถ้าน้องๆคนไหนพอมีเวลาครับแม้สอบชั้นประถมก็ตาม สามารถที่จะอ่านกฎแห่งกรรมของชั้น มัธยมด้วยได้นะครับซึ่งเล่มก็ไม่ได้หนามากเนาะนะก็เอามาฝากให้พวกเราเห็นเนาะเล่มก็ไม่ได้หนามากนัก
บ่มี
ก็ให้เราได้อ่านกันสักนิดนึงก็จะเป็นประโยชน์นะครับถือว่า ได้ความรู้เพิ่มแล้วก็ถ้าออกข้อสอบมาอย่างนี้เราก็จะได้เนื้อหาไปตอบได้ด้วยนะครับนะ ข้อ4ถามว่าข้อใดเป็นกตัตตากรรมครับนะ มานีตื่นเช้ามาตักบาตรพระหน้าบ้านทุกวันพระ ชูใจตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนทุกคืน มานะช่วยมานีเตรียมภัตตาหารตักบาตรเมื่อมีเวลาว่าง พ่อแม่จับมือเด็กทารกใส่บาตรพระที่บิณฑบาตผ่านมาหน้าบ้านครับกตัตตากรรมนี่คืออะไรเนาะ กรรมสักแต่ว่าทำใช่ไหมครับข้อนี้เลยตอบข้อ งองูนะครับเด็กน้อยยังไม่รู้เรื่องอะไรครับพ่อแม่จับ มือเด็กให้ใส่บาตรพระ เป็นกรรมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นกรรมที่สักแต่ว่าทำเนาะต่างกับข้ออื่นที่แบบทำประจำทุกวันพระทำประจำก่อนนอนครับหรือแม้ทั้งเมื่อมีเวลาว่างนี่ก็ถือว่าทำบ่อยอยู่ครับ กตตกรรมนี่ทำแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ นะโดยที่ยังเป็นเด็กน้อยครับยังไม่รู้อะไรเลยเรื่องของทานแต่ก็ทำเนี่ยครับ ข้อนี้เป็นการทบทวนกรรมให้ผลตามลำดับกำลังนะครับ การให้ผลของกรรมมีลำดับอยู่4อย่างนะครับ คารุกรรมคือกรรมหนัก ทำปุ๊บนี่ให้ผลอันดับหนึ่งนะครับ อย่างที่สองเรียกว่าพหุลกรรมหรืออาจินกรรม กรรมที่ทำบ่อยๆจนเสพคุ้นนะครับทำบ่อย อาสนกรรมนี่กรรมใกล้ตายนะครับ กรรมดีกรรมชั่วที่ทำให้ระลึกถึงตอนใกล้ตาย แล้วก็กตัตตากรรมนี่ชื่อเต็มเขาคือกตัตตาวาปนกรรมนะครับกตัตตาวาปนกรรมเรียกสั้นๆว่ากตัตตากรรม กรรมสักแต่ว่าทำครับ ทำโดยไม่รู้ไม่เจตนานะครับจริงๆต้องบอกว่ามีเจตนาครับถึงว่าเป็นกรรมเนี่ยแต่ว่าอาจจะไม่รู้ครับนานๆทำทีครับ อาจินกรรมนี่คือทำบ่อย อาสนกรรมคือทำตอนใกล้ตายนะครับ ส่วนกตัตตากรรมถ้าว่าง่ายๆก็คือ ไม่จัดอยู่ในสามพวกนี้ครับไม่ใช่กรรมหนักไม่ใช่กรรมที่ทำบ่อยแล้วก็ไม่ใช่กรรมที่ใกล้ตาย ทั้งชีวิตอาจจะทำแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ทำก่อนตายอะไรครับนะก็จะจัดเป็นกตัตตากรรมนะครับ มีลำดับกำลังน้อยที่สุดเลยส่งผลหลังเพื่อนนะครับ ข้อ5ครับเนี่ย ในกรณีศึกษาเรื่องตายเพราะกรรมเก่าตามทัน สาเหตุที่ทำให้ภรรยาของนายเรือโดนถูกจับโยนลงทะเลโดยมีเชือกผูกคอเข้ากับหม้อบรรจุทรายจนถึงแก่ความตายเพราะกรรมในข้อใดนะ คือเขาเล่าเหตุการณ์มาแต่ไม่ได้บอกตัวเนื้อหาในตัวเล่มครับไอเนี้ยเราต้องนึกให้ออกว่าเฮ้ยแล้วเรื่องนี้ในหนังสือท่านว่าไว้ยังไงนี่ครับ เป็นกรรมข้อใดครับอปรปริยายเวทนียกรรมฝ่ายกุศล อปรปริยายเวทนียกรรมฝ่ายอกุศลนะครับอุปชเวทนียกรรม ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมข้อนี้ตอบอะไรดีเนาะ แต่ถ้านึกไม่ออกจริงเนี่ยพระอาจารย์รู้ว่าไอ้ฝ่ายกุศลเนี่ยคงไม่ใช่แล้วนะครับนะใช้หลักเหตุและผลได้ ถ้ามาโดนแบบ ถูกจับโยนลงทะเลเนี่ยเชือกผูกคอเนี่ยนะแล้วก็ตายเนี่ยคงไม่ใช่ฝั่งกุศลละ ก็มาเดาขอคองอกันเนี่ยนะ ข้อนี้ตอบข้อ ขอไข่นะครับตรงนี้พระอาจารย์ใส่ดอกจันไว้เนื้อหานี้มีอยู่ในตัวหนังสือนะครับ มีอยู่ในตัวหนังสือแต่ว่า เป็นเล่มมัธยมครับนะแต่ว่าถ้าเราดูจากตัวคำถามเนี่ยมีแค่4ตัวเลือกนั่นคือเป็นคำถามของน้องประถมนะครับ แต่ว่าเวลาเฉลยอยู่ในเรื่องของมัธยมด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคน ไม่เคยศึกษามาก่อนนี่ก็จะยากนิดนึงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาจารย์เลยแนะนำครับเป็นข้อดีว่าถ้าน้องคนไหนพอจะจัดสรรเวลาได้ครับพระอาจารย์ก็ยังคงเชียร์ครับให้เราได้ อ่านเล่มมัธยมด้วยนะครับได้ความรู้เพิ่มแถมถ้าเขาเอากรณีศึกษามาถามเนี่ย บางเรื่องมันไม่มีในชั้นประถมครับต้องบอกว่ากฎแห่งกรรมชั้นประถมเนี่ยไม่มีเรื่องกรณีศึกษาเลยนะครับ ทุกเรื่องที่บอกว่าเป็นกรณีศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมทั้งนั้นนะครับฉะนั้นเราก็อ่านไว้ก็เป็นประโยชน์เนาะถือว่าได้รู้มากกว่าคนอื่นนะก็แนะนำไว้อย่างนี้นะครับ ข้อ6ครับทิฏฐธรรมเวทนียกรรมเป็นกรรมชนิดใดนะครับ อ๋อเดี๋ยวข้อนี้กลับไปเฉลยนะเป็นอปรปริยายเวทนียกรรมนะครับฝ่ายอกุศลนะครับข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะครับ ข้อ6ครับทิฏฐธรรมเวทนียกรรมเป็นกรรมชนิดใดครับ กรรมที่ส่งผลในชาตินี้ กรรมที่ส่งผลในชาติหน้ากรรมที่ส่งผลในชาติต่อไปนะครับกรรมที่ไม่มีโอกาสให้ผล กรรมที่แทรกเข้ามาเสริมผลกรรมที่กำลังให้ผลอยู่ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมครับ เป็นกรรมชนิดใด ข้อนี้ก็ให้เราได้ทบทวนนะครับ กรรมที่ให้ผลตามกาลเนาะนะข้อนี้เฉลยข้อกอไก่นะครับเป็นกรรมที่ให้ผลในปัจจุบันชาตินะครับนะก็คือกรรมที่ส่งผลในชาตินี้นะครับข้อกอไก่ ถ้าอุปัชเวทนียกรรมนี่คือกรรมให้ผลในชาติหน้านะครับคือทำชาตินี้ตายไปชาติต่อไปรับผล ส่วนอปรปริยายเวทนียกรรมเนี่ยไอ้เรื่องที่โดนผูกคอเมื่อสักครู่นะครับ เป็นกรรมที่ให้ผลในชาติต่อไปหมายความว่าอะไรหมายว่าทำชาตินี้ ตายไปชาติหน้าก็ยังไม่ส่งผล ชาติหน้านั้นตายไปแล้ว เกิดมาใหม่นั่นแหละครับชาติต่อๆไปถึงได้ผลนะครับ นับเป็นชาติที่3เป็นต้นไปเนี่ยครับ ส่วนอโหสิกรรมก็คือกรรมที่เลิกให้ผลแล้วไม่มีโอกาสที่จะให้ผลแล้วนะครับหมดเวลาของมันไปแล้วนะครับ ข้อ7ครับอริยมรรคมีองค์8นะครับคำว่าสัมมากัมมันตะตรงกับข้อใดนี่ถามมรรคมีองค์8ตรงๆเลยนะครับ พยายามถูกต้องมีความคิดถูกต้องมีการกระทำถูกต้องมีความเห็นถูกต้องมีความระลึกถูกต้องครับสัมมากัมมันตะคือการกระทำเนาะการกระทำถูกต้องข้อคอควายนะครับ ข้อนี้ก็ถือโอกาสทบทวนมรรคมีองค์8นะครับ สัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องนะครับสัมมาสังกัปปะคิดถูกต้องสองอย่างนี้ รวมอยู่ในเรื่องของปัญญานะครับและจัดลงในไตรสิกขาครับ วาจาก็วาจาถูกนะครับกัมมันตะนี่การงานถูกต้องก็คือเรื่องการกระทำเนี่ยครับ อาชีวะประกอบอาชีพถูกต้องนะครับสามอย่างนี้จัดลงเรื่องของศีลนะครับเป็นเรื่องของกายกับวาจา สัมมาวายามะพยายามถูกสติ สัมมาสติระลึกถูกสัมมาสมาธิตั้งจิตไว้ถูก สามอย่างนี้ส่งข้อเข้าในสมาธินะครับ จัดมรรคมีองค์8ลงในไตรสิกขาเนาะ ข้อ8ครับถามว่าการกระทำกรรมชั่วที่บาปหนักที่สุดคือข้อใดครับ แอบนอกใจภรรยาหรือสามี ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ฉ้อโกงยักยอกทรัพย์ ทำสงฆ์ให้แตกแยก ใส่ร้ายป้ายสีคนดีครับกรรมชั่วที่บาปหนักสุด ก็ต้องเป็น คารุกรรมเนาะตรงกับข้อไหนนะครับ คนนี้ตอบข้อ งองูนะครับนะ
งองูกับงอ
ทำสงฆ์ให้แตกแยกจัดเป็น อนันตริยกรรมใช่ไหมครับนะ เป็น คารุกรรม ฝ่ายอกุศลเนี่ยนะครับนะเขาแบ่งเป็น2อย่างก่อนนะครับ อันแรกเขาเรียกว่านิยตมิจฉาทิฏฐิครับเป็นความเห็นผิดแบบทิ้งดิ่งเลยครับ ไม่เชื่อนรกสวรรค์บุญบาปชาตินี้ชาติหน้าก็เลยทำแต่บาป ก็เลยแบบไปนรกแบบทิ้งดิ่งเลยนะครับ เป็นมิจฉาทิฏฐิกับพวกที่2ครับ ทำอกุศลกรรมอย่างหนักห้าอย่างเนี่ยพระอาจารย์หยิบมาแค่2ข้อแรกเนาะเพราะตัดหน้ามันเต็มแล้วนะครับ1ใน5อย่างนั้นก็คือทำสงฆ์ให้แตกแยกนะครับ5อย่างนี้เรียกว่าอนันตริยกรรมนะครับส่วนข้อที่1ตรงนี้เรียกว่านิยตมิจฉาทิฏฐินะครับจัดเป็นคารุกรรมฝ่ายอกุศลก็เลยเป็นกรรมที่หนักที่สุดนะครับ จะให้ผลในภพชาติถัดไปให้ไปบังเกิดในทุคติภูมิทันทีครับส่งผลเป็นอันดับที่1นะครับ ข้อ9ครับในกรณีศึกษาเรื่องพระภิกษุที่ต้องไปเกิดเป็นนาคเพราะกรรมที่นึกถึงก่อนตาย ควรนำข้อคิดนี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างไรเนี่ยอย่างที่พระอาจารย์ได้บอกไปครับคือเขาถามเรื่องนี้มาถ้าเราไม่เคยอ่าน แล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไงเนาะ <laughs> นะครับ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของชั้นมัธยมนะครับอยากให้น้องๆได้จดจำตัวเนื้อหาเรื่องไว้ด้วยว่าเอ๊ะเขาถามว่าเรื่องภิกษุที่ต้องไปเกิดเป็นนาคนี่เอ๊ะแล้วท้องเรื่องมันว่ายังไงแล้วเนี่ย ควรนำข้อคิดนี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับมันนึกถึงอกุศลกรรมที่กระทำเอาไว้ด้วยจิตสำนึก นึกถึงแต่บุญกุศลที่กระทำ และไม่ห่วงกังวลกับอกุศลนะครับตรงนี้พิมพ์ผิดไปนิดนึงอกุศลกรรมที่พลั้งพลาดกระทำเอาไว้ แผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกวัน เพียรเจริญสมาธิภาวนาให้ได้ฌานสมาบัติขั้นสูงให้ได้ กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้แก่สัตว์ที่เคยเบียดเบียนเขาไว้ ถ้าเรา ไม่รู้เรื่องเนี่ยเรานึกไม่ออกเลยเอ๊ะแล้วต้องเป็นนาคเพราะอะไรเนี่ย เคยเบียดเบียนเขาหรือเปล่าหรือต้องแผ่เมตตาหรือว่าจะไปได้ฌานสมาบัติ ข้อนี้ที่พระท่านต้องไปเกิดเป็นนาคเนี่ยเพราะว่าท่านเคยทำตะไคร่น้ำขาดเนาะ แล้วจิตท่านไปผูกพันครับนึกว่าเป็นอาบัติของพระยังไม่ได้ปลงอาบัติ ใจก็ผูกพันกับกรรมที่ตัวเองทำผิดไปนิดเดียวครับก่อนตาย ฉะนั้นข้อนี้เลยเฉลยข้อขอไข่นะครับ ให้นึกถึงแต่บุญกุศลที่ทำแล้วไม่ต้องไปห่วงกังวลกับอกุศล ที่เราพลั้งพลาดกระทำเอาไว้ครับเพราะเรื่องนี้ท่านไปห่วงไปกังวลว่าท่านเคยทำผิดศีลเป็นอาบัติของพระแล้วท่านยังไม่ได้แก้ไขให้พ้นจากอาบัติท่านก็เลยต้องไปเกิดเป็นนาคนะครับ เรื่องนี้ท่านก็เล่าเป็นว่ามันเป็นอาสันกรรมครับกรรมใกล้ตายนะ แม้จะเพียงเล็กน้อยแต่ก็ให้ผลก่อนกรรมอื่นนะที่มากกว่าได้อีกเหมือนกันนะครับจะให้ผลเป็นอันดับสองรองจากคารุกรรมนะครับนะ ข้อที่10ครับ จากกรณีศึกษาเรื่องกรรมของพระเจ้าอาชาติศัตรู เพราะเหตุใดพระเจ้าอาชาติศัตรูแม้จะสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนาอย่างมากมายในภายหลัง แต่ยังต้องไปบังเกิดเป็นสัตว์นรกในโลหะกุมพีนรกครับ ถ้าเราไม่อ่านเรื่องมาก็คงรู้แค่นี้ครับว่าท่านทำบุญเยอะแล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกแต่เพราะอะไรล่ะถ้าเราไม่ได้อ่านเรื่องมานี่ก็ตอบยากแล้วนะครับ เพราะอาสันกรรมทำให้เกิดภาพนิมิตเศร้าหมอง เพราะทิฏฐธรรมเวทนียกรรมยังไม่ส่งผล เพราะสร้างบุญกุศลยังไม่มากพอถ้านึกอะไรไม่ออกพระอาจารย์คงตอบ ข้อนี้เนาะเพราะอนันตริยกรรมที่เคยทำไว้มาตัดรอน จอจานถูกทุกข้อตอบข้อไหนดีนะครับอย่างที่พระอาจารย์ย้ำถ้าน้องๆมัธยมเนาะ อยากให้ได้จดจำเรื่องราวไว้เขาเอ่ยเรื่องพระเจ้าอาชาติศัตรูปุ๊บ เนื้อหาของเรื่องต้องผุดแวบขึ้นมาในใจแล้วเนาะ ข้อนี้ตอบเป็นข้ององูนะครับด้วยอนันตริยกรรมของท่านนะครับในหนังสือท่านจะบอกเลยเพราะว่าพระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยปลงพระชนพระราชบิดาครับ ทำอนันตริยกรรมคือปิตุฆาตครับ ท่านฆ่าพ่อมา เลยไม่มีความสบายใจเลยครับนึกถึงบาปที่ได้ฆ่าพ่อมาตลอด แม้ตอนหลังจะเลื่อมใสพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยครับเป็นองค์อุปถัมภ์สังคายนาพุทธศาสนาทำนุบำรุงเนี่ยพระพุทธศาสนาตลอดชีวิตเนี่ยครับ แต่ตายไปแล้วครับสิ้นพระชนลง ก็ไปบังเกิดเป็นสัตว์นรกในโลหะกุมพีนรกครับ เพราะนี่ครับ อุปฆาตกรรมฝ่ายอกุศลที่ทรงปลงพระชนพระราชบิดาอันเป็นอนันตริยกรรมมาตัดรอนครับ กรรมหนัก ได้โอกาสไปส่งผลก่อนเลยนะครับ งั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้อ่านท้องเรื่องมาเราอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะแล้วท่านทำยังไงเนาะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยแต่ถ้าเรารู้ท้องเรื่องก็จะรู้อ๋อเพราะท่านฆ่าพ่อมานั่นเองนะครับก็เลยเป็นอนันตริยกรรม นี่ก็เป็นวิชากฎแห่งกรรมของน้องๆไปกันแล้วนะคราวนี้ก็มาถึงคุณครูแล้วนะครับนะวิชาที่คุณครูรอนะครับศาสตร์และศิลป์แห่งความเป็นครูนะครับก็เป็นเนื้อหาหลักที่ คุณครู